สวัสดีพี่น้องปองปายครับวันนี้บ่าวผือพาพี่น้องเฮามาที่แปลงทุเรียนของ คุณครูนุครับเป็นคุณครูสังกัดโรงเรียนอบจ.ครับ อยู่ที่บ้านหนองขนาดครับตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสริงสางครับจังหวัดนครราชสีมา คุณครูใช้เวลาว่าง หลังเลิกเรียนวันหยุด มาทำสวนทุเรียนครับในพื้นที่5 ไร่ครับพี่น้องครับเป็น หมอนทองและก้านยาวเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งกับบ่าวผือครับพี่น้องครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ มื้อนี้พาพี่น้อง มาชมสวนทุเรียน เป็นครูสังกัด ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับแต่จริงๆตัวท่านเองไม่ใช่คนเสริงสางนะครับ ย้ายมาเป็นคนชอบกินทุเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ชอบปลูกทุเรียน
ใช่
ก็เลยมาเห็นแล้วชอบ
ครับ
ก็เลยปลูกทุเรียนนี่กี่ไร่ฮะท่าน
ตอนนี้ มี5 ไร่ครับพื้นที่นี้
7 ปี
จะเข้าปีที่7สิงหานี้
ได้ลูกแล้ว
ได้ลูกแล้วปีที่3 ครับ
ได้ลูกแล้ว นะเดี๋ยวเราจะไปชมสวนท่านอาจารย์นุ สวนอนุ
ครับ
สามารถเข้าไป search ได้ทางอินเทอร์เน็ต
ครับได้
นี่7 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
7 ปีแล้วปีแรกๆนี่ให้คนดูแล
ครับ
ให้คนดูแลแต่ตอนนี้นี่ดูแลเองแล้ว
ดูแลเองแล้ว
ครับผมนี่เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์นุพาไปชมแล้วไม่ได้มาวันนี้ไม่ได้มา คนเดียวนะมาหลายท่านนี่มีท่านสสอ.อำเภอคลองบุรีอันนี้ก็ชอบลุยสวนเหมือนกันพร้อมคณะคุณครูมาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวผือพาพี่น้องไปเบิ่งสวนอาจารย์นุครับสวนทุเรียนนะครับอยู่ในตำบลสุขไพบูลย์
ครับ
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาครับผม
บ้านน้องขนาด
บ้านหนองขนาด
ขนาดขนาด
ดงทุเรียน <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวอาจารย์นุจะพาเราไปชมครับเชิญครับ อันนี้กี่ไร่อาจารย์
5 ไร่ครับ
5 ไร่นะเรามาซื้อเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาขายให้นี่
ครับ
กับสวนเก่าเขาทำอะไรตอนแรก
สวนเก่าเขาปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
อ๋อ
ครับ
5 ไร่800,000 กว่าบาทครับพี่น้องครับนี่
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทแล้วก็ปลูกทุเรียนเลย
ใช่ครับ
เอาไปเบิ้งดูป่ะนี่
ลองมาดู
เอานี่
แต่ทุกจะไม่เห็นลูกทุเรียนเท่าไหร่เพราะว่าผมห่อครับ
ครับ เอาปกติเราไม่เคยเห็นทุเรียนห่อไม่ห่อไม่มีคุณหมอเอ๊ะ
เพิ่งเห็นคนแรก
การห่อนี้มัน
มันช่วยยังไง
เป็นการลดการใช้สารเคมีครับเพราะว่าผมจะเน้นเกษตรอินทรีย์ครับ แล้วก็ถุงนี้เป็นถุงงานวิจัยจากสวทชนะครับนิตานะครับสวทช
อ๋อ วิจัยเรื่อง
เป็นงานวิจัย
อินโนเวท
เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางการเกษตรครับเพื่อพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรให้มีคุณภาพนะ
เหรอ อ๋อ
ก็คือคุณภาพอย่างแรกก็คือ คุณภาพทางด้านสิ่งที่เรามองเห็นก็คือภายนอกมันจะสวยนะครับ
อ่า
แล้วก็ถ้ามองภายในคือเนื้อมันจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับความหนาของเนื้อจะเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ความบางของเปลือกจะลดลง
ครับ
แล้วก็
เปลือกบางให้เปลือกบาง
เปลือกบางขึ้นแล้วก็เนื้อเยอะขึ้นแล้วก็คุณภาพเนื้อดีขึ้นก็คือเส้นใยจะลดลง
อืม อ๋อ
มีความละมุนมากขึ้น
ไม่เชื่อเราต้องแกะดู
<laughs>
มีให้แกะกินไหมครับ
วันนี้จะมี
มี ให้แกะกินครับ
อาจารย์รู้ครับ
ให้แกดูนะ
เดี๋ยวเรา
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ที่ห่อเนี่ยตอนไหนถึงห่อ
ตอนห่อจะต้องห่ออายุประมาณ60วันครับ
ลูกมันได้60 วัน
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็เอาถุงนี้มาห่อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ห่อจนครบ120วันเราก็จะแกะ
สวนอื่นก็ห่อไหมนี่
ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่
อันนี้ของอาจารย์นี่สวนต้นๆเนาะ
ใช่ครับ ต้นๆเลย
ในการห่อ
ส่วนแรกน่าจะเป็นส่วนแรกในพื้นที่ที่นี่แหละ
ใช่ใช่
เสร็จนี้เนาะ
ที่หอ
ครับ
เพราะปกติเราเห็นแต่ห่อฝรั่งห่อบักเขียบเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ห่อกล้วย
ครับ
แต่ทุเรียนนี่อันนี้ครั้งแรกเนาะ
ส่วนแร
สวนแรกนะ
กที่เห็น
ห่อทุเรียน
ในพื้น
คราวนี้ผมใช้จุลินทรีย์ในการ ดูแลสวนเพราะว่าผมใช้อินทรีย์ทั้งหมดมันจะมีจุลินทรีย์อยู่ในดินครับแล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่าโอ้แสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์
สิ่งมีชีวิตจะเยอะ ใช่ครับ เพราะว่าไม่มีสารเคมีจะมีสิ่งมีชีวิตเยอะเห็นไหมครับ
อืม อ๋อ
นี่คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมด
เราไม่ใช้เคมี
ใช่แล้วว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้มันจะย่อยซากพืชซากสัตว์ให้กลายเป็นปุ๋ย
ครับ อืมโอ้
นี่ลูกมันเห็นไหมครับ
นี่ชี้เห็นว่านี่อินทรีย์แท้
อินทรีย์ถ้าเป็นเคมีมันจะไม่อยู่สิ่งมีชีวิตพวกนี้
ๆอ่ามันหนีหมด
เห็นไหมมันย่อยเป็นปุ๋ยหมด
ครับ ครับอันนี้ถุงเขาขายยังไง
ถุงประมาณ40 บาท
40 บาทต่อถุงเหรอ
ใช่ครับแต่มันใช้ได้ประมาณ3
อ๋อ
ปี
อ๋อมันใช้ได้หลายครั้ง
ครับ3 ถึง 4
อ๋อเราก็เก็บไว้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ทำมาเพื่อเกษตร
ถุงนี้มันเป็นงานวิจัยสวทชนะครับเขาขึ้นรูปแบบ3
อืมอืม
มิตินะครับ
อ่า
มันจะมีคุณสมบัติ ที่ ระบายอากาศความชื้นได้ดีนะครับแล้วก็กรองแสงบางสี
ได้ดี อ่าครับ ครับ
สีบางสีมันจะเข้าไปในลูกทุเรียนนะครับ
ครับ อ
มันมีผลืต่อการเจริญเติบโตของเนื้อทุเรียนอะไรพวกนี้
ม อ่าอ่าอ่าโอ้ เออ แต่ถุงนี้มันใช้ได้กับทุก ผลไม้ใช่ไหม
ใช่ใช้ได้กับทุกผลไม้แต่สำหรับ
อ๋อ เอาวิจัยแล้ว
ถุงขนาดนี้มันสำหรับเหมาะกับทุเรียนนะ
ครับครับครับอ่าอ่า
ที่เขาผลิตออกมา แต่จริงๆมันมีสำหรับฝรั่งมีสำหรับ
อ่าอ่า อ๋อก็จะมีเล็กลง
มะม่วง มันก็จะมีขนาดที่ใช่ครับ
ตามขนาดเลยครับ อ่าโอเคครับผม
สังเกต
ระยะห่างเท่าไหร่
ไหน
ระยะห่าง 10 คูณ
คุณอยู่ไหน
10ครับ
เราต้อง
เหรอ
มาแกะกลางสวน
10 คูณ 10เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ปกติเขาเท่าไหร่
ปกติ8 คูณ 8ก็ได้ 8 คูณ 7 ก็ได้
แปลงไปได้แต่อันนี้เราเว้นระยะห่าง10 คูณ 10
แต่การเว้นระยะห่าง มันจะมีข้อดีก็คือเราบริหารจัดการง่ายเวลาเข้ามาดูแล
อ่า อ่าอ่าอ่าครับครับครับ
นะครับ ทั้งสุกทั้งหมด
อืม
บริหารจัดการง่ายครับ
กี่ต้นเนี่ย5 ไร่นี่กี่ต้น
ประมาณ100ต้นครับ
100ต้น นี่เก็บผลผลิตกี่ครั้งแล้ว
เก็บผลผลิตปีนี้เป็นปีที่3
ปีที่3
แต่ว่า2ปีก่อนหน้าโน้นให้ออกธรรมชาติเพราะว่าผมยังไม่ได้ลงมาดูแลใช่ครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ก็ปล่อยออกตามธรรมชาติก็ออกประมาณ100กว่าลูกนี่แหละครับ
ชาติ 100 กว่าลูก
แต่ปีนี้ผมลงมาดูแลเต็มตัวเนาะตั้งแต่เป็นดอกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ออกลูกประมาณ700-800ลูกได้
ครับ ไปแล้ว
ใช่ครับ
7-8 ลูก
700-800ลูก
700-800 ลูกนี่ได้เงินเท่าไหร่
ประมาณ500,000ได้อยู่มั้งครับ ประมาณ500,000
500,000 นะครับคุณหมอครับ
ผมน่ะ
อันนี้เป็นอาชีพเสริมใช่ไหม
เป็นอาชีพเสริมครับหลังเลิกเรียนแล้วก็มาสวน
หลังจากเรียน
อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะ เป็นครู
ก็
อยู่ในสังกัดอบจ.
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนสุขไพบูลย์วิริยะวิทยาครับผม
ครับคุณ
แล้วก็มาปลูกแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริม แต่ตอนนี้นี่รายได้มันน่าจะมากกว่าอาชีพหลักไหม
น่าจะเยอะกว่า
น่าจะเยอะกว่า
เราไปตรงเต็นท์ข้างหน้าดีไหม
เอาไปเต็นท์ข้างหน้า
มัน
นี่ทุเรียนจากคุณครูท่านไปเก็บมาเรียบร้อยแล้ว นี่
อันนี้นี่
อันนี้ก้านยาว
ก้านยาวก้านยาว
ก้านยาว
อันนี้หมอนทอง
มันต่างกันยังไงก้านยาวกับหมอนทองรสชาติ
ถ้าพูดถึงพันธุ์นะสายพันธุ์ก้านยาวเหนือกว่าหมอนทอง
เหนือยังไงครับนี่คุณหมอนี่
รสชาติและพันธุ์มันออกก่อน
<laughs>
เอ้า
หมอนทองกับก้านยาวรสชาติมันต่างกันยังไง
ก็คือ ก้านยาวกับหมอนทองมันจะมีรสชาติค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนนะครับ
เออ
หนึ่งเนื้อสัมผัสมันจะมีความละเอียดค่อนข้างมากนะครับไม่มีเส้นใหญ่เลยนะครับความละเอียดมาก
หมายถึงก้านยาวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
มีแต่เนื้อ
มันมีแต่
มีแต่เนื้อ
เนื้อที่ค่อนข้างละเอียดแล้วรสชาติมันจะมีความมันนำความหวาน
มันน้ำความหวาน
ใช่
หอมหอม
ครับผม
ครับ
หอมหอม
ถ้าใครชอบประเภทแบบ เนื้อเนียน
ครับ
กลิ่นไม่แรง
กลิ่นไม่แรง
รสชาติไม่หวานจัด
ไม่หวานจัดใช่
ต้องแนะนำก้านยาว
ใช่ครับ
แต่ถ้าหวานจัด
หวานหวานกลมกล่อม
ต้องหม
มีความมันแทรกหวานกลมกล่อมต้องหมอนทองเนื้อเยอะนะครับ
อนทอง อันนี้เป็นเฉพาะของสวนคุณครูนะครับสวนอื่นไม่รู้ยังไงแต่สวนที่นี่เป็นแบบนี้ อันนี้
แล้วค่ะ
คุณครูเพื่อนคุณครูนุกนะครับ แกไปหลอยตัดมาให้เราชิมนะครับว่า
ใช่
อันนี้ต้องดม
เขาว่าถ้าสุกเนี่ยต้องพอเฉือนปั๊บต้องลิ้นเลียถ้าหวาน
ไม่ ใช่วิธีการตัด
อาจจะไง
ปุ๊บนี่ลงลิ้นเลยหวานปุ๊บมันจะแก่
ปั๊บ
ใช่
คือกินได้
ลงลิ้นอย่างเงี้ย
ถ้าตัดจากต้นครับ
ใช่ใช่
แต่ต้นเลย
มันจะหวานจริง
มันจะหวานจริง
ใช่มันแก่
อันนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าแก่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราทดลองชิมก่อนไหมคะ
เรา
ไป
เรา
เดี๋ยวไป
ไป
อันนี้เป็นสวนทุเรียนของคุณครูที่ ครูนุนะครับ เป็นอาชีพเสริม แต่ตอนนี้รายได้มันน่าจะมากกว่า รายได้หลักที่เป็นครูสอนครับ นะครับก็ทำไว้
เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดู
เนื้อ
ใครจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผ่าทุเรียน
เจ้าของสวน
เจ้าของสวน
เจ้าของสวนนะ เออ
เขาผ่าที่เหมือนผ่ากล้วยเลยค่ะ
อันนี้ดูยังไงว่ามันสุกแล้วคิดไปเก็บมาได้เนี่ยมันดูยังไงครับ
ขั้นแรกดูที่ขั้ว มันจะมีปลิง
ฮะ
ปลิงมันจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้มีปลิง
เขาเรียกว่าปิง
ปลิงมัน
ถ้าปิงหลุดนี่ไง
ปลิงมันหลุดมันจะสื่อให้เห็นว่ามันจะเริ่มสุก
อ๋อ นี่มันเป็นรอยอย่างเงี้ย อ๋อ นี่
แล้วจากนั้นก็มาสังเกตตรงนี้ครับ ตรงใกล้ๆขั้วมันจะเริ่มเป็นสีเหลือง
ขั้ว
ตรงหนามมันจะเริ่มสีเหลืองเหลืองเขียวๆออกอมเหลือง
หนามมันใช่ไหม
หนามมันจะเขียวอมเหลือง
อ๋อ
นี่อมเขียวนะ
ใช่
โหต้องเป็น
เขียวอมเหลือง
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนหมอเลยนะ ไม่งั้นตัดไม่ได้นะ ถ้าคุณไม่รู้จริง
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเคาะดูมันจะดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันเหมือนกับมันเริ่มจะแก่มันก็เริ่มจะเหี่ยว มันจะไม่แน่น
มันจะคายน้ำออกทำให้เนื้อมันหดเข้า เดี๋ยวจะลองปอกให้ดูนะ
เอาลองดูครับ
ไม่ต้องลองนะครับ เอาเลยนะครับ
เอาของจริงเลยครับ
นี่ลงมีดนะครับ
มากเลยค่ะ
โอ้โหมีดต้องคมไหมฮะ
ต้องคม
ต้องคมนะ
ถ้าเป็นที่บ้านนี่ต้องใส่ถุงมือครับ
อ๋อนี่ถ้ามืออาชีพไม่ต้องใส่แกะปอกได้เลย
ไม่ใส่เพราะว่าไม่มี
เออไม่ได้เตรียมมาครับไม่ได้เตรียมมา นี่อ่ะ
ดูว่าใครจะชิมครับพี่นี่
อันนี้ครูก็มาให้กำลังใจนะดิ
ดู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 
นี่
เปลือกบาง
ใช่เปลือกบางใช่ไหมนี่มืออาชีพมืออาชีพต้องแสดงถึงความเป็นมืออาชีพนะฮะ
สวยค่ะ
ไม่ใช่อาชีพครูอย่างอู้สีสวยว่ะอ๋อปะทุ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 
ผมลองชิมได้ไหม
อันนี้เป็นภูนะอันนี้เป็นภู
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมครับ
ไม่กินค่ะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ
ลูกนี้เป็นลูกที่เลือกมาไม่สมบูรณ์ในสวน
อันนี้ไม่สมบูรณ์นะ
อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
อืมแต่
เพราะว่าเป็นลูกที่ผมเก็บไว้กินเอง
อ๋อแต่ภูมันสวย
ร่วงแล้วมันไม่สมบูรณ์
คือเราจะเอาดีๆ ให้คนอื่นกิน
ใช่
ไม่ดีเดี๋ยวเรากินเอง
ใช่อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
<laughs> เออ
แต่ว่าแบบไม่สมบูรณ์ลองมาดูนะว่าเนื้อมันเป็นยังไง
โอ้โห
แล้วมีแผนก QC ด้วย
มีแผนก QC
แต่โทษทีนะครับที่มาเนี่ยสุภาพสตรีคุณครูผู้หญิงนี่น่าจะกินได้หมด แต่สองท่านนี้ไม่โอเค <laughs> bye bye นะครับ โชคดีเป็นความดีของเรานะครับผม เราจะตัดคู่แข่งไปโดยอัตโนมัติ
ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
อันนี้นะครับอู้มันสิเละเลยนี่ อ๋อเอาคุณครูชิม ผมจะได้ถ่ายว่าอร่อยไหม เออ ชิมเบิง เป็นยังไงครับคุณครูครับ
เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยม
หวาน
ดีมาก
รสชาติดีนะครับ
แตกต่างจากที่อื่นแน่
ไม่ยอกันนะ
ค่ะ
ชมว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงครับ
เอาคุณครู
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
แม่นบ่เนาะ อย่าย่องกันเด้
มันไม่หวาน
สังเกต
เป็นไงฮะ
ท่าทาง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
มันนุ่มมากค่ะ
มันนุ่มมาก มันนุ่มมากเพราะมันแก่มากหรือเปล่า
ยิ่งแก่ยิ่งนุ่ม
ไม่กินใช่ไหม
ลูกไม่สม
นี่เดี๋ยวกินให้ดู
พี่โจระวังมากิน
มันลูกไม่สมบูรณ์
แต่กลิ่นไม่แรง
ลองค่ะ
หรือว่า
มันได้ลูกชิ้นนี้ไม่แรงจริง
เออแซ่บพี่น้อง
ว่าลม ไปทางอื่น
ทุเรียน
ไม่ใช่ค่ะ มันไม่มีกลิ่นจริงๆส่วนเนี้ยได้
เอาให้พี่ผือรับผิดชอบ
ที่
โอ้โหสวยมาก
ทุเรียนเขต
เป็นรูปหัวใจเลย
จานใหญ่ตรงเนี้ยกลิ่นไม่แรงเพราะว่าธาตุกำมะถันของพื้นของดินเนี่ย มันมีต่ำ
ทุเรียน ทุเรียนสีหน้าตาเหมือนคุณครูเลย นวลนวลอุ้มหุบเหมือนว่า เออ อร่อยจริงอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
เพิ่นบ่ค่อยถือ เพิ่นบ่ค่อยถือกับทุเรียน
ไม่เป็นไร แค่เห็นพี่ผือกิน
เมื่อสักครู่นี้แค่ลองดูนะฮะ อันนี้ของจริง เอาดมดู หมอดมดู
ว้าว
<laughs>
กลิ่นจะไม่แรงเท่าไหร่
ไม่แรง
เพราะว่า
ใช่จริง
จากการศึกษาดูว่าเพราะว่าพื้นดินแถบเนี่ย
ครับ
ดวงจันทร์ป่าดวงจันทร์ใหญ่เนี่ยมีธาตุกำมะถันต่ำที่สุด และต่ำกว่าศรีสะเกษ
เหรอ
ถ้าไม่เชื่อไปถามหมอดินได้
อ๋อ
เกษตรอำเภอได้
มันเลยกลิ่นไม่แรงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
นี่คือสิ่งหนึ่งแต่ว่าเขตฝั่งนี้จะไม่ได้โปรโมทเท่ากับฝั่งทางนู้น
แต่ลูกนี้มันเหมือนจะพอกินเข้าไปแล้ว มันจะนำมา
ครับ
ความมันอ่ะ
ครับ
มันเหมือนมันมันอ่ะ
หมดเลยนะ
คือคุณหมอเนี่ยแกไม่ happy กับการกินทุเรียน แต่แกชอบไปดูสวนทุเรียน
ชอบ
แต่ชอบดู
ชอบดูชอบศึกษา แต่ไม่กิน
แต่ผมเนี่ยทั้ง
เพราะว่าจะต้องส่งให้คนที่บ้านกินดีกว่า
ขอบคุณมาก เพราะว่าที่บ้านกินดีไม่มีคนแย่งกิน
อันนี้ก็รับผิดชอบแทนหมอเออันนี้
นี่นะครับ
รับผิดชอบแทน
เนี่ยพี่น้องเนื้อมันเนียนเนียนนะ
เนียน
เนียนแล้วก็กลิ่นน้อย
กินน้อยกินตามกินไม่แรง
แล้วปกติมันจะกลิ่นมากกว่านี้แล้วนะเนี่ย
ส่วนหนึ่งคือจากที่ห่อถุงแดงด้วย ไม่
อันนี้ยังไม่
ไม่มนุษย์
ห่ออันนี้ไม่ห่อแต่ถุงแดงจะพรีเมียมกว่านี้อีกพรีเมียมกว่านี้พรีเมียมเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูทุเรียนพรีเมียม
สามลูกที่เอาไปพรีเมียมไหมห่อไหม
แซ่บดีว่ะพี่น้อง
ของนายกนะ
แซ่บพี่น้องพี่น้อง
เอาแล้วมันต่างยังไง
ของพี่ยังไม่พรีเมียมยังไม่ได้ห่อ
ห่อถุงแดงกับ
มันกลิ่นไม่ได้แรงนะหมอนะ
จะ
แต่ผมลองชิม
ละมุนมากขึ้น
ต้องชิมนะ
ให้เกษตรกร
ผมไม่กินครับ
ใช้ดู
แต่ผมชอบดู
แต่อร่อย
มันจะเป็นสีที่แมลงไม่
แต่อร่อย
มันกลัว
นี่คุณครู นี่เจ้าของสวนนี่ ปีนี้น่าจะ เป็นหลักล้าน
ได้อยู่แล้วล้านหนึ่ง
เออ ใครสนใจอยากจะซื้ออยากจะติดต่อ ถ้าปีนี้ไม่มีติดต่อไว้ปีหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าหมดแล้วหมดเลย
เพราะว่าปีนี้ยอดจองเหมือนเลยอะ
ทะลุแล้ว
มันทะลุจนไม่พอของไม่พอแล้วตอนนี้
ครับครับครับ ก็เข้าไปเพจเนาะ ไปเพจอนุเนาะ
สวนทุเรียน
สวนทุเรียนอนุ
อจุด
อจุดนุ
อจุดนุก็คือพิมพ์ได้เลย
ครับ
เดี๋ยวเจอก็อยู่ในพื้นที่บ้านหนองขนาด อำเภอตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา
เป็นคุณครูโรงเรียน
เป็นคุณครูโรงเรียนสุขไพบูลย์วิริยะวิทยา <laughs> นี่สังเกตคุณครูมาให้กำลังใจไหม
มากค่ะ confirm ค่ะ เนื้อละมุนเปลือกบางค่ะ
เห็นไหมนี่ confirm
ชอบกินทุเรียนนะคะ
ถูกต้อง
อร่อยมาก
พอเจอคุณนุกินเป็นกินทุกวัน
เอาไปยืนใกล้ๆคุณครูยืนข้างหลังนู้นไป คุณครูเออ นั่น เออ นั่นละนั่นละนั่นละมีสโลแกนไหมทุเรียนสวนครูนุ อร่อยจริงๆไหนลองพูดพร้อมกันนี่เอาคุณครูนุไปยืนคุณครูไปยืนเอามีสโลแกนอะไรลองพูดดิทุเรียนดงดินแดงสวนครูนุ
อร่อยจริงๆ
เออเออเออเอาเด้อเอาเด้อเอาพร้อมหนึ่งสองสาม
ทุเรียนดงดินแดงสวนครูนุอร่อยจริง
เอ้ยเอากินไปดิกินกินกิน <laughs> กินกินกินเออเอา
กินไปไม่ติดคอเลยเนี่ย
เนี่ยปีนี้นี่คือได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนึง
ใช่ครับ
ปีหน้าน่าจะได้มากกว่านี้ใช่ไหม
คิดว่านะครับ
คิดว่าน่าจะ
ได้70 ถึง 80ต้นได้
เต็มที่เลยแล้วขายทางเพจอย่างเดียวเลย
ครับ
ก็สามารถติดต่อจองได้5 ไร่เนาะ
ครับ
กี่ต้นนะ
ประมาณ100ต้น
100ต้นเบอร์ติดต่อครับเผื่อมีคนสนใจอยากจะมาดูที่สวนแล้วก็อยากจะจองไปขาย
จองปีหน้า
ปีหน้านะ ปีนี้น่าจะไม่ทันแล้ว
ปีนี้หมดแล้วครับ
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์โทรติดต่อนะครับ
ครับ
064
064
445
445
2695
2695ครับนี่ครูนุนะครับผมอยู่หนองขนาดตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนสุขไพบูลย์วิริยะวิทยา
เออ
นี่สังเกตหน้าคุณครู <laughs> ครูทำสวนทุเรียนครูทำสวนทุเรียนแต่อาจจะมีหลายท่านที่ทำสวนทุเรียนนะ
มันตำมือไม่ค่อยถนัดค่ะ
กินทุเรียนนี่ก็จะคล้ายๆกับการกินจุ่มฟินนะครับ แรกๆนี่ก็จะ speed เยอะ <laughs> พอสักพักก็จะชะลอ
เริ่มช้าลงช้าลง
กินไปนิดนึงติด
น้ำนี่เป็นน้ำบาดาล
ใช่ครับ
น้ำบาดาลใช้สปริงเกอร์แล้วมารดน้ำวันละกี่ครั้งนี่แล้วแต่สะดวกหรือยังไง
ร่วงอันนั้นร่วงทุเรียนร่วง
อ๋อมันทำไมร่วงอ่ะ ถ้าร่วงนี่กินไม่ได้เลย จะกินได้ไหม ไม่กินได้ป่ะนี่ มันทำไม
สุกพอดีกินเลย
มันทำไมร่วงอ่ะ
มันสุก
เหรอ
สุกคาต้น
เหรอ เอาสุกคาต้นนี่
โชคดีนะได้กินสุกคาต้นอร่อยนะครับ
จะผ่าไหมนี่
กินไหมครับ
คืออยากรู้ว่ามันสุกคาต้นเนี่ยมันจะพิสูจน์ว่า มันพอดีหรือไม่พอดี
สุกคาต้นนี่คือจะอร่อยมันจะเป็นพีค
จริงเหรอ เอาลองดูพิสูจน์ไม่เคยอ่ะ
ครับ
เอาลองดูครับ
ใครโชคดีได้กินสุกคาต้นนี่คือสุดยอด
อันนี้พี่น้องทุเรียนหล่นปานบกม่วงหล่นครับ ผมคิดว่าถ้าหล่นเนี่ยมันจะเนื้อมันจะเละหรือเปล่า
ไม่เละครับมันจะสุกพอดีกินแต่ถ้าปล่อยหลายวันมันจะเละอยู่
นี่ อ๋อเหรอ
แต่นี่มันเพิ่งหลุด
เหรอ ลองดู หมอเอพิสูจ
ได้ทุเรียนสุกคาต้น
น์แบบ หั่นขั้วนมาแล้วเลียดูมันหวานไหม
ไม่มันต้องตัดจากกิ่งเลย
อ๋อตัดจากกิ่งอ๋อ
จาก กิ่งมันฟึดเลยเนี่ยมันจะรู้เลย นี่
อันนี้ทุเรียนหล่นจากต้นที่พี่น้องหล่นปานบักม่วงป่ะ
ลงดินลงดินลงดิน
เออเอาลองดูดิ
ไม่ต้องลงก็ได้
โอ้ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงเพราะสุกแล้ว
มันสุกแล้ว
มันสุกแล้วยังไงก็หวานเนาะ
ครับโอ้มีเสียงบอกมาไหมื
ค อผ่าพิสูจน์ให้ดูเฉยๆว่า
สุก
มัน
ดังปุ๊บคือดังหลวมๆนะ
แล้วมันหวานไหม
ครับเมื่อกี้เรากินแบบสุกบ่ม
นี่สุกคาต้นนี่ดูที่พิสูจน์ดิ
อันนี้สุกคาต้น
เออพี่น้องนี่มันหล่นบางหันไปเก็บมาเบิ่งน้ำกันเออเบิ่ง
รสชาติจะคนละแบบ
กลมกล่อมกว่าเดิม
รสชาติ
รสชาติจะพีคมาก แบบอร่อยสุดยอด
พี่ยังไม่เคยกินนะแบบพริกๆอ่ะ
ลองดู
แสดงว่าคุณครูได้กิน
คือเราอาจจะได้กินคนละภู เพื่อพิสูจ
เพราะว่า
เอาไว้ใช้ได้
น์ว่าทุเรียนหล่นจากต้น
ผมขออนุญาต
<laughs> คนไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบ
แต่มันอาจจะยังกรอบอยู่ยังไม่
แต่มันก็ยังเหมือนเขียวๆอยู่นะ
นี่ กรอบนี่โอเค
กรอบนอกนุ่มใน
เหมือนสีมันเขียวๆอยู่ดิทำไมมัน
มันถือจอหรือเปล่า นี่เราต้องพิสูจน์นะ
ไม่ครับสุกจริงๆครับ
กรอบนอก
เราต้องเชื่อเจ้าของสวน
นุ่มใน
คือจะสีมันแปลกๆว่ะ
มันใช่อยู่เด้
เออเดี๋ยวดูดิ
มันจะแตกต่างจากเมื่อกี้
อันนี้พิสูจน์ด้วยกันเลยนะพี่น้องเด้อ ใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยทุเรียนที่หล่นจากต้นอ่ะ หุยเหลืองเหมือนกันว่ะ อ้ยา
นี่คือสุกจากต้นจะอร่อยพีคมาก
หูสีนวลด้วยสีนวล
เออสีมันสวยกว่านะ
มาชิมเบิ้ง ชิมเบิ้งปาดก็ได้ผมว่าจะกินหลายแต่กินไม่เบื่อหรอกครับ
เนี่ยประเด็นว่าบ้าน
<laughs> คือ มันเยอะแล้วไงคือเราจะพิสูจน์เท่านั้นเองว่า ทุเรียนที่หล่นจ
กรอบนอกนุ่มใน
ากต้นเลยกรอบนอกนุ่มใน คือหล่นจากต้นนะครับที่ไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้แล้วชิมดูนะ
เข้าไปเลยครับ
พี่แบ่ง
เออว่ะ อร่อย
มันเป็นพริก มันพริกกว่าผมใช่ไหม
อร่อยว่ะ
ถ้าสุกใครได้กินสุกจากต้นจะติดใจมาก
สุกคาต้น
แต่เราทำสุกคาต้นไม่ได้เพราะว่า
เราต้องรีบขาย
เราต้องรีบขาย
มันรอให้หล่นไม่ได้
ไม่ได้ไงมันกะจังหวะ
ต่างเนาะ ต่างเนาะ
ต่างมาก
เออ
ถ้าใครได้กินสุกคาต้นคือแบบสุดยอด
เห็นไหม
กินไหมครับ
ไม่หรอกถ้าเป็นแบบ
แดงมันยิ่งจะทำให้อร่อย
ไม่มีแมงรบกวนเนาะ เออ มันรสชาติมันโอเคเลย
ต่างกันไหมคะรู้สึกต่าง
ต่างต่าง
เห็นไหมครับ
ต่างกับบ่ม
ใช่
รส
ถ้าสุกคาต้นคืออร่อยสุดแล้ว
เออรสชาติมันอร่อย โอ้ นี่เป็นบุญวาสนาของเราได้กินทุเรียนหล่นจากต้นนะ
มาได้จังหวะ
สวนครูนุนี่ครับ
ผมกินครั้งแรกในชีวิต
นี่คนคุณหมอนี่แกไม่กินทุเรียน นี่แกมากินเพื่อถือกย่องครับ <laughs> สีมันสวยมาก นี่ทุเรียนหล่นจากต้นนี่พี่น้องเนี่ย ดินนี้เป็นดินแดงเนาะ
กินเยอะมากคุณเจ้ากินเยอะ
เขาเรียกดินแดงเนาะ
เนื้อมันตรงนี้
อร่อยมาก
มันมีความละมุนละเอียด
โอ้โหเนี่ยมันจินตนาการคนทำสวนเนี่ยนะ
เขาฟินเขาฟิน
ฟินมาก
กินให้หมดคุณครู
ไอเรากินลงไปอร่อยนี่ก็เอาโอเคหมดอะแต่นี่ดูละเอียดถึงเนื้อละมุนละไม สีนวลโอ้สุดยอด
ความอร่อย
คุณแม่เอาเอ็มวันนี่นะ
เราได้ใช้อะไรบำรุงไหมนี่ ดินเดิน
บำรุงเป็นอินทรีย์เคมีครับ
เหรออ๋อ
แล้วก็จะฉีดจุลินทรีย์ลงเดือนละครั้ง
อ๋อ
ก็จะมีจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์ครับ ที่คัดสรรจากแต่ละภูมิประเทศ
อืม
ไม่ว่าจะร้อนจัดเย็นจัด ก็คือจุลินทรีย์มันจะเป็นจุลินทรีย์เฉพาะท้องถิ่นเนาะ
ครับ
ที่เจริญเติบโตได้ดีบริเวณนี้ อุณหภูมิเท่านี้ บริเวณนี้ความชื้นเท่านี้ แล้วก็คัดสรรแต่ละจุดในประเทศไทย
อืม
แล้วก็เอามารวมกัน
อืม
เป็นจุลินทรีย์10สายพันธุ์แล้วก็เราจะฉีดลงพื้นตลอด
โอ้แสดงว่าคุณครูก็ศึกษาข้อมูลพอสมควร
ใช่ครับ ก็คือเราทำเกษตรอินทรีย์เนาะเราต้องรักษาระบบนิเวศในดินให้มันสมบูรณ์อยู่ตลอด
โอ้เกษตรตัวจริง
ก็คือ
<laughs>
มัน
ถาม
ก็คือดิน
ไม่รู้
พืชหรือว่าพืชนี่สิ่งสำคัญอยู่ที่ดิน ถ้าดินดียังไงมันก็งาม
ยังไงก็ดีนะ
ใช่ครับ
เหมือนสมัยโบราณนะอุดมสมบูรณ์เนาะ
ใช่ครับ
ยังไม่มีเคมีก็ปลูกอะไรก็ขึ้นหมด
แต่การที่ดินจะอุดมสมบูรณ์ได้ดีเนี่ย มันจะต้องมีพวกจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่ค่อยคอยย่อยเนาะ
อ่า
ย่อยสลายพวกสารอินทรีย์อนินทรีย์พวกเนี้ย
ครับ
ให้เป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ซากหญ้าใบไม้ที่ร่วงหล่น อะไรต่างๆ นานานี่ทุกอย่างมันเป็นปุ๋ยได้หมดครับ
อืมครับ
ซึ่งชาวบ้านทั่วไปอาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
ก็เลย ก็จริงๆมันเป็นวัฏจักรเนาะเวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์ทุกอย่างเป็นวัฏจักร
ระบบนิเวศเลยครับ
เป็นระบบนิเวศนะครับ
ผมในระบบอย่างอื่น
ใช่ครับ ก็นี่แหละ เราก็เอาความรู้วิทยาศาสตร์มาใช้ในสวน
อ่า ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เห็นผลนะครับ
อืม อืม
หลังจากที่เรามาลองปฏิบัติจริงๆนะครับก็เห็นผล
อ่า
แต่ก่อนก็จ้างคนทำ เขาก็ใช้ เคมีใช้ยาฆ่าแมลง
อ่า
ตอนที่ผมยังไม่ได้ลงมาย้ายลงมาก็ใช้เคมียาฆ่าแมลงผมก็สังเกตว่าทำไมผลผลิตมันไม่ค่อยได้ได้100
ครับ
กว่าลูกนี่นะ สวนตั้งใหญ่ได้ประมาณ100
อืม
ลูก50 ลูก แล้วก็ผลผลิตมีความเสียหายเยอะร่วงก็เยอะหนอนก็เจาะเยอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็เลย หันมามอง ปัญหาหลักมันน่าจะอยู่ที่ดิน
อืม
ก็เลยช่วงนั้นก็เลยวัด คุณภาพดินก่อน
อืม
วัดคุณภาพดินเพราะว่าดินค่อนข้างจะเป็นกรด
ครับ
เราก็เลยแก้ปัญหาดินกรดเพราะว่าจากการไปศึกษามาดินที่เป็นกรดนี่จุลินทรีย์เชื้อราที่มันอันตรายต่อต้นทุเรียนมัน จะแพร่กระจายได้ดี
อืม
พวกเชื้อราที่มันจะทำร้ายต้นทำร้ายลูกทำให้ลูกมันเสียนะครับ ก็เลยปรับคุณภาพดินใหม่ก่อนนะครับโดยทำให้คุณภาพดินอยู่ในช่วงที่ทุเรียนเหมาะสมก็ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 pH นะครับ 5.5 ถึง 6.5 ก็ปรับสภาพดินเสร็จ ก็มองหา สาเหตุทำไมดินเป็นกรดสาเหตุก็คือการใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีมันจะมีผลข้างเคียงคือดินมันจะเป็นกรดด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำยังไงดินจะไม่เป็นกรดเราก็ต้องไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราก็เลยมองปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับแล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินอยู่ตลอด
อืม
โดยการหาอะไรมาคุมดินแล้วก็ฉีดจุลินทรีย์ไปย่อยพวก EM พวกจุลินทรีย์อะไรต่างๆครับ
ว่าเล่ากับครูเลย
<laughs>
ทุเรียนแล้วเป็นนักวิชาการ
โอ้นี่ได้ ข้อมูลคนสำหรับคนอยากทำทุเรียนแล้วเนาะ
เออ
ครับ
เรียกว่าข้อมูลเรียกว่า
ก็คือ
แน่นเปี้ยเลย
สิ่งเหล่านี้บางทีชาวบ้านทั่วไปอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีองค์ความรู้ทางด้านนี้เนาะ
อ่า ครับครับ อ่า อันนี้ก็ถ้าใครชมคลิปนี้ก็จะได้ความรู้ในการที่จะทำสวนทุเรียนเนาะ
ครับ ครับ
กำลังทำสวนกล้วย
จริงๆสวนอะไรก็ตามมันใช้หลักการเดียวกัน
ของผมใช้หลักธรรมชาติ
นะครับ
ก็คือจุดเริ่มต้น
เลย
ครับ
มาจากดิน
ใช่ดิน
ดินสำคัญ
ต้องมีคุณภาพดีก่อน
ครับ
ดินต้องเหมาะสมกับพืชเจริญเติบโต
ต้องไร้เคมีนะ
ใช่
เคมีต้องไม่แตะต้องเลย
ครับ
อ่ะวันนี้พาคณะ คุณครูมาเยี่ยมชมเอาเหรอ
เขาน่ะพาเรามา เออ
คุณครูพาเรามาดูสวนแล้วก็พาพี่น้องเขามาเบิงครับมาเบิงสวนทุเรียนของ คุณครูนุนะครับเป็นเขาเรียกว่าทำอาชีพสวนทุเรียนเสริมนะครับจาก ใช้เวลาว่างจากการสอนเนาะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์แล้วก็หลังเลิกเรียน มาดูแลสวนทุเรียนก็เป็น เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการครูที่ อาจจะมองหาอาชีพเสริมนะก็ลองหันมาทำสวนทุเรียนดูก็ได้ถ้าใครมีที่ไม่จำเป็นต้องทำสวนทุเรียนก็ได้เนาะ
ครับ
ถ้าพื้นที่ตรงไหนเหมาะกับทำอะไรก็ลองศึกษาดู นะที่สำคัญอันนี้ถือว่าขอบคุณคุณครูนุนะครับ ที่ให้พวกเราได้มาเยี่ยมชมสวนแล้วก็ปอกทุเรียนเรียกว่า หล่นจากต้นนะฮะให้เราชิมอร่อยมากวันนี้นะครับ ขอบคุณครับวันนี้บ่าวผือ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจครับบ่าวผือพาเลาะครับคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งสวนได้นั่น ติดตามครับพี่น้องครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครูนุด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ